ค่ะก็วันนี้ก็มาสวัสดีกันช่วงเอ่อยามบ่ายนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาพามาดูนะคะรถของในอู่เรานะคะ คันนี้ก็ วันนี้เริ่มทำสีนะคะเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มเก็บรายละเอียดนะคะ สวัสดีนะคะน้องแบงค์ที่เข้ามานะคะแล้วก็สวัสดีเสี่ยเอกด้วยนะคะ วันนี้ ก็มาไลฟ์สดในช่วงช่วงบ่ายนะคะเดี๋ยวจะให้มาดูนะคะว่าของลูกค้าท่านไหนถึงไหนกันบ้างแล้วแต่ว่าวันนี้อาจจะแบบว่ากล้องอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะอาจจะเดินแบบขยับขยับนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้เท้าเจ็บ <laughs> เสี้ยนตำเท้า มีเสี้ยนตำเท้าตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะเดินไปเสี้ยนตำเท้านะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่เสี้ยนตำเท้านี่ต้องรีบเอาออกเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้นี่มีลูกค่ะกระทั่ง เสี้ยนตำเท้ายังไม่มีเวลาเอาออกเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวคนจะตกใจเอ๊ะทำไม เปิดคลิปมาพูดเรื่องเท้าเลย <laughs> เพราะว่านี่กล้องอาจจะไม่นิ่งสักเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะเจ๊อ้อม คันนี้ก็เป็นของเจ จักริดนะคะที่อยู่ที่ลพบุรีนะคะก็เป็นคันตู้แอร์นะคะ ก็ ทำสีแล้วนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่มาเข้ารับมารับชมในขณะนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาดูนะคะตอนนี้ก็ช่างก็กำลัง เอ่อเอ่อทำทางด้านสายไฟอยู่นะคะ สีสันสดใสนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มประกอบนะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูทางด้านตู้นี้นะคะก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะคะเตรียมติดสติ๊กเกอร์นะคะก็เป็นของเสี่ยตีนะคะ ก็เป็นตู้ที่สองของเสี่ยตีแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เดินไม่ไหวเลยนะคะปวดเท้ามากช่วงบ่ายพอลุกได้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าของลูกค้าท่านไหนถึงไหนกันบ้างแล้วนะคะ ของเสี่ยตีนะคะ ของเสี่ยตีก็เป็นชุดเลสนะคะโครงเลสนะคะเป็นเลสทั้งหมดนะคะของเสี่ยตี ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่ให้ความไว้วางใจกับทางอู่ศิษย์เจริญการช่างของเรานะคะ ค่ะส่วนทางด้านตู้นี้ก็เป็นของเสี่ยบอลนะคะเสี่ยบอลวัดเทพนะคะ อันนี้ก็ เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะแล้วก็รอคิวขึ้นประกอบนะคะ ก็สวัสดีเสี่ยนบนะคะสวัสดีน้องแบงค์นะคะ แล้วก็ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมในขณะนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถใหม่นะคะที่อยู่ที่จังหวัดโคราชนะคะเป็นตัวท่อกลับหลังนะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะของเจนบแล้วก็ของทุกๆท่านนะคะรวมถึงของน้องแบงค์ด้วยนะคะ ก็อาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นทางด้านตากนะคะ สวัสดีเสี่ยเก่งด้วยนะคะ วันนี้เราก็มีช่างมาทำงานกันนะคะถึงจะเป็นวันอาทิตย์แต่เราก็มีช่างมาทำงานกันนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้ทางอู่เรานะคะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ตอนนี้เราก็ทำเรียงกันค่ะก็เสร็จใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะตรงนี้ช่างก็กำลังทำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางด้านล่างบ้างนะคะ วันนี้หัวใจเยอะมากขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ เพราะว่าวันนี้คนไลฟ์สดก็ป่วย <laughs> แต่ว่า อยากให้ลูกค้าได้ดูผลงานนะคะ ว่าของลูกค้าถึงไหนกันบ้างแล้วนะคะตอนนี้ช่างก็กำลังบางส่วนก็ทำท่ออยู่นะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นทางด้านรถตีดินนะคะรถตีดินเราก็ขึ้นคู่ทั้งหมดสองคันนะคะ ก็เหลือการประกอบนะคะ เป็นรถตีดินรุ่นตู้แอร์นะคะทางด้านตู้แอร์ก็จะอยู่ทางด้านนอกนะคะก็คืออะไรเราก็เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นปากอีกหนึ่งชุดนะคะ อันนี้เสียเนนะคะ ลูกค้าของเราเองก็มาช่วยทำด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็เข้ามาดูงานมาคุมงาน แล้วก็มาช่วยทางอู่ทำด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเสียเนมากๆนะคะ เสียเนบอกช่วงนี้ว่างนะคะ ก็เข้ามาทุกวันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆ ทางด้านนี้ก็เริ่มขึ้นถังอุ้มนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นตู้แอร์อีกหนึ่งตู้นะคะ <laughs> ใช่ค่ะเซนบ <laughs> ของเซเนจัดเต็มนะคะ คุมงานเองเลยนะคะ เข้ามาที่อู่ทุกวันเลยนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นทางด้านเครื่องนะคะ แล้วก็มีทางด้านตู้แอร์รถเกี่ยวนะคะ วันนี้ก็อาจจะ บอกชื่อของลูกค้าไม่ครบทุกๆท่านนะคะ เพราะว่า วันนี้พอค่อยยังชั่วปวดเท้าก็รีบ มาไลฟ์สดให้ดูนะคะ อีกไม่กี่วันก็พร้อมส่งนะคะสำหรับคันนี้แล้วเราก็จะรีบ ขึ้นทางด้านคันใหม่ให้เลยนะคะคันใหม่ก็จะขึ้นให้ของเอ่อเสี่ยเอกนะคะแล้วก็ต่อด้วยของคุณจารุวรรณนะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจนะคะที่ส่งให้มากับทางอู่ศิษย์เจริญการช่างของเรานะคะขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านขอบคุณทีมช่างทุกๆคนนะคะแล้วก็เราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่โทรติดต่อเข้ามานะคะแล้วเรารับให้ไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้คิวเราก็คือเต็มแล้วจริงๆนะคะเราอยากทำให้ทุกๆคนนะคะ แต่ว่าก็สุดความสามารถของเราแล้วจริงๆเราก็พยายามเร่งให้เต็มที่แล้วนะคะ ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะคะของทางอู่ศิษย์เจริญการช่างของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อรถเกี่ยวข้าวนะคะรถตีดินหรือว่ารถฉีดยานะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ